โอ้ย ฝนมาแล้วมึงมึงเจ้าบ่โอ้โห โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอา เอาเงี้ยนข่อย โอ้ยอันนี้ข่อยพังแล้วพี่น้อง โอ้ยลมมาคักลมมาคักคุณ มาทาง เดี๋ยวน้องเข้าบ้านนี่ เปิดน้ำขึ้นโอ้โอ้ลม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 แห้งลมแห้ง มาอีกแล้วโอ้ยเอาลมมาหยังคือบ่เอาฝนมาโลดพี่น้องเอ้ยบ่ไง เบิ่ง เป็นฟ้าเป็นฝนได้บ่ คุณ อืม โอ้ยตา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 ยลมแห้งเนาะพี่น้อง ฝนมารอบนี้มาทางท่าน้าทางหนองหานพุ่นแล้วพี่น้องฟ้าแหลเน้นมาแล้ว อันนี้มาหลายมาเอา ทางนั้นกะกะละมังเฮียกะละมังห้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฟาดบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ผ้าเต้นค่อยขาดหมดพี่น้องเอ้ย พุ่นรอดพุ่นยังบ่ทันได้น้ำบกอยู่พุ่นอยู่พุ่น เห็นบ่ รอดบ่ทันได้น้ำบกอยู่พุ่นแค่พามๆอยู่ขาวอยู่หน้ารถพุ่น อืม มาอีกแล้วรอบนี้ บ้านยายลาฝนมาแล้วพายุก็มาอย่างแรง พุ่น ผ้าใบข่อยขาดหมดใส่หมดพี่น้องพวกเนี้ย ฟาดบึ้มบะเดียว อืม มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งฟ้ามันทันได้ตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าสีแหล่ๆล่ะ หอมดอกแคยามค่ำพุ่นกกบักหมากข่อย สูงลิ่วอยู่พุ่น บ้านข่อยอยู่สามแยกอยู่หอกระจายข่าวนี่พี่น้องหอกระจายข่าวเวลาผู้ใหญ่บ้านเปิดเสียงอีหยังนี่ติข่อยได้ยินก่อนหมู่ เออ มาแล้วมาแล้วมาแต่ทางหนองหานได้รอบนี้ สู่รอบนี้มาแต่ทางอันอำเภอหนองแสง รอบนี้มาแต่พุ่น ไปโละโค้งไปพุ่นน่ะกุดจับแล้วปานนี้โอ้ เอาแต่ลมมาหาข่อยบ่มีฝนมา ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะ สีฟ้าแล่นลือลัดลือลัดลือลัดไปแล้ว อืมลมมาเมื่อกี้นี่ก็ว่ามันเฮียนสิพังรถต้มต่ำต้มต่ำอยู่ เอาเอาอีกแล้ว
โอ้ยไปแล้วไม่อยากเฮ็ด
ก็จังว่าตาถ่ายวิดีโอให้บ้านเมืองเพิ่นเบิ่งเนาะสิมานั่งเฝ้าหยัง ก็ไปติละเป่งน้ำใส่อันนั้นแหน่ล่ะ น้ำหมดแล้วไปเป่งน้ำใส่ถังนั่นน่ะไปนั่งอยู่หม้องเก่าอยู่ล่ะน่ะ ข้อยก็นั่งอยู่นี่กับหมาน้อยตัวหนึ่งหมาน้อยหรือแม่นหมูน้อยบุพี่น้องเบิ่งหมาข่อย ข่อยไปเฮ็ดงานข่อยบ่ได้เจียเบิ่งดู หมูน้อยข่อย พู้น ไปแล้วฝนข่อยไปทางอื่นแล้วบ่มาซ้ำมาแต่ลมเอาแต่ลมตีตึมๆมาไปแล้ว ทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนี่เบิ่ง อีหล่าไปหยัง ไปหาเหี่ยวบ่หากินหญ้า หมาข่อยข่อยมีลูกน้อยสองคนกับหมาน้อยตัวหนึ่ง <laughs> เอ้ยแต่อยากหัว เอา ไปแล้วบัดนี้ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกห่ำ ไปแล้วฝนไปหนีจากข่อยแล้ว ลอยองลงลงไปแล้วพุ่น เบิ่งแหน่ จั่งใดเอาแต่ลมมาแล้วเอาบ่เอาฝนมา กินหยังหมูตู้กินหยัง เป็นตาซังตาซังพี่น้อง ถ้าแม่ไปไสย่างจุมบูจุมบูตีลังกาไวไปก่อนแม่พุ่น เว้าง่ายง่ายยามมื้อคืนถ้าบ่ได้เข้าเรือน ถ้าบ่ได้เข้าเรือนนี่ เห่าฮ้องแต่เหลือโตนเหลือโตนได้เลี้ยงมันแต่น้อยน่ะ มันสิบกว่าปีแล้วเด้พี่น้องนี่ บ่ต้องเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้เออ โว้ แอบเข้าเรือนเพิ่นบ่ ขึ้นมาขึ้นมาเข้าเรือนเฮาเร็วๆหากินหญ้ากินยูเด้บัดนี้บ่แม่นควายเด้มันหมากินหญ้า หากินหญ้าเรือนเพิ่นบ่ เข้าเรือนเร็วๆฝนตกเร็วๆ นั่น พี่น้องเอ้ยเที่ยหนึ่งงูเป่าตาเราเนาะ ข่อยบ่มีแนวเฮ็ดข่อยย้านหมาข่อยตาบอดข่อยย้านหมาข่อยตายนะข่อยย่ำข่าพี่น้องเอ้า มาแล้วมาอีกแล้วฝนลม ข่อยย่ำข่าเป่าตาข่อยลืมว่าอั่นข่ามันเผ็ด พี่น้องเอ้ยปากข่อยพองอยู่เป็นอาทิตย์ข่าเผ็ดหลายข่าสองหัว ข่อยย้านหมาข่อยเป็นหยังเนาะ คิดนำหมาข่อยแรง มาอีกแล้วพี่น้องมาแล้วมาทางนี้แล้วมา หึ เปิดน้ำใส่ลูก มาอีกแล้วพุ่นมาทางทางหลังเรือนเพิ่นนั่นเป็นอำเภอหนองแสงไปทางพุ่นเด้อพุ่นทางขอนแก่นพี่น้อง เรือนข่อยกกบักม่วงแล้วสิแห้งหมดพ่อใหญ่หลุย ฮะฮะ ถ่ายบรรยากาศทางอื่นตกแล้วล่ะพี่น้องอยู่ทางนี้แต่ลมซื่อๆบ่ทันตก หาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยายลาก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายลาแหน่ยายรามักม่วน ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ